Thank you, Buddha. I want to say ขอบคุณครับ. Thank you, thank you. ขอบคุณครับ. Yes, you know, I, I guess you must, you must know I have my appetite back. <laughs>
โอ้ยเอิงพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นแอบ เหยาะ
I get my appetite back.
ซอสเห็ดหอมอีกพี่น้องใส่หลายๆ
That's a lot.
I like to eat ผัดกะเพรา Ready to eat.
Okay.
You decide.
It's so hard to make decisions. I have you to make the decisions for me.
You de You decide. กินอาหารอยู่ไสก็บ่คืออยู่เมืองไทยเฮาดอกพ่อใหญ่โรเจอร์ปรุงเอง แอบเพิ่มซอสเห็ดหอมไปอีก พันได้ซิมอยู่จ้ะพี่น้อง
You, you know I have my appetite back.
ใส่หัวหอมใหญ่หลายๆไล่หวัด โอเค
Okay.
แซ่บบ่
Mm. Mm. สบายแล้ว
<laughs>
อร่อยมาก
เห็นพ่อใหญ่โรเจอร์ต้นใหญ่ๆแบบนี้ ผิวบาง ผิวบางเลยจ้ะพี่น้อง เวลาบ่สบายเป็นไข้เป็นหยังนี่ สิเป็นหนัก เป็นหลายกว่ายายม่องอีกยายม่องเป็นหยังนี่บ่ต้องหาหมอเลยถ้าเป็นไข้ฟ้าทะลายโจรอภัยภูเบศรที่ที่เป็นสูตรใหม่ของเขาเนาะที่สูตรที่เขาผลิตมาสูตรใหม่น่ะ แต่ก่อนน่ะ ขวดละร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นร้อยแปดสิบห้าบาท ของเขาดีอีหลีจ้ะพี่น้องบ่ได้โฆษณาให้เขาเด้อแต่ว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีจ้ะพี่น้องสิได้บ่ฉุกเฉินฟ้าทะลายโจรเนาะ I think Thai food the best. Right? Thai food the best. เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าคิดคิดก่อนคิดก่อน
Pretty good. Pretty good. Yeah. Yeah, better than that. Uh, better than the, <clears throat> that seafood place. Chop, chop, bone, bones. <laughs> Oh my God, bones, everything. <laughs> Bones.
เพิ่นว่าอาหารไทยกระดูกหลายเพิ่นว่า <laughs> A lot of bone.
<laughs>
ฝรั่งนี่เขาย่านกระดูกในอาหารอีหลีเด้จ้ะพี่น้องผัดว่ากระดูกหมูบ่ย่านเนาะบัดย่านกระดูกในปลาจ้ะพี่น้องอย่างปลาทูที่ยายมองพากินเนาะยายมองสิต้องเคี่ยออกให้หมดเด้เราบ่ฮู้ว่าสิเอาก้างปลาทูออกจั่งใดเพราะเขาบ่คุ้นเคยเนาะคนไทยเฮานี่ Amazing แฮงกินได้หมดกบเขียดปลาอิหยัง
So delicious. It's so it's the basic pork. So thank you, Buddha. Thank you, Buddha. <laughs> No, I thank you. I thank you. อร่อยมาก Sublime. I mean, um, uh, uh, I forgot. I forgot. I can't think. Okay.
อร่อยมากแซ่บหลายเด้อ
Yeah, I sublime. I want to say yeah. But just say, you know, thank you, ครับ thank you. I want to say ขอบคุณครับ thank you, thank you, ขอบคุณครับ.